สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็มาพบกับการแนะนำเกมมือถือกันอีกเช่นเคย และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะแนะนำ7เกมมือถือ FPS Shooting สุดมันยิงกระจาย แนะนำในปี 2023 กันเลยนะคะ แล้วก่อนจะไปรับชมคลิปกันนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ ถ้าใครกำลังตามหาเกมแนว FPS Shooting สุดมันเล่นอยู่นั้นเราก็ได้คัดเน้นๆนะคะ มาให้ทุกคนได้เอาไปเล่นกันนะ และถ้าพร้อมที่จะรับชมกันแล้วก็ไปดูกันได้เลยค่ะ เกมแรกที่เราจะเอามาแนะนำนั้นก็มีชื่อว่า Battle Forces เกมนี้เป็นเกมยิงผู้เล่นแบบหลายคนมุมมองบุคคลที่ 1 ซึ่งทั้งสองทีมนั้นมีผู้เล่นสูงสุดถึง 5 คน สามารถเผชิญหน้ากันในการต่อสู้ 5 นาที ทีมที่สามารถกำจัดศัตรูได้มากที่สุดภายในเวลาที่กำหนดนั้น ก็จะชนะในรอบนั้นทันที และก็ได้รับประสบการณ์มากขึ้นนะคะ มาในส่วนของระบบควบคุมก็ใช้งานง่ายมากๆ ด้วยนิ้วหัวแม่มือทางด้านซ้าย เราก็สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของตัวละครของเรา และด้วยนิ้วหัวแม่มือขวานะคะ เราสามารถเล็งได้ นอกจากนี้ทางด้านขวาของหน้าจอก็จะมีปุ่มสำหรับการเปลี่ยนอาวุธ ใช้กล้องเล็งบรรจุกระสุนหรือว่าขว้างระเบิด จากเมนูตัวเลือกไม่ว่าจากกรณีใด เราสามารถปรับแต่งการควบคุมตามความต้องการของเราได้ค่ะ ในส่วนของตัวโหมดเกมนั้นก็เป็นมาตรฐานของเกมแนว FPS กันเลยนะ ก็คือจะมีทีม Deathmatch แบบคลาสสิก โดยที่ทั้งสองทีมนั้นต้องเผชิญหน้ากันในสถานการณ์ที่ค่อนข้างใหญ่เป็นเวลา 5 นาทีนะ เมื่อเราฆ่าศัตรูได้เราก็สามารถที่จะขโมยอาวุธของพวกเขาได้เช่นกัน หากใครที่กำลังมองหาเกมแนว FPS Shooting เล่นอยู่นั้นนะคะ สามารถดาวน์โหลดตัวเกมนี้ไปเล่นกันได้เลย Strike FPS Shooter เกมนี้เป็นเกมยิงแข่งขันภาพ3มิติมุมมองบุคคลที่ 1 ที่จะมาในภาพสไตล์บล็อกสี่เหลี่ยมนะคะ ที่จะให้เพื่อนๆได้มาสนุกกับการเล่นเกมยิงบนโหมดการเล่นสุดหลากหลายมากกว่า 24 โหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดการแข่งขันยิงหาผู้ชนะแบบทีม และก็แบบเดี่ยว หรือแม้แต่โหมดซอมบี้ก็มีให้เล่นด้วยเช่นกันค่ะ อีกทั้งก็ยังมาพร้อมกับอาวุธมากกว่า 40 ชนิดให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นเลือกใช้กัน แบบไม่ต้องซ้ำในแต่ละตานะ และในส่วนของภาพบล็อกสี่เหลี่ยมก็ดูเรียบง่ายแต่ก็ไม่ธรรมดา เพราะว่าเพื่อนๆนั้นสามารถปรับแต่งรูปลักษณ์ใส่ skin ให้ได้กับทั้งตัวละครและก็ปืนแต่ละชนิดของเพื่อนๆเอง แต่งตัวตามสไตล์ที่เพื่อนๆต้องการ แล้วก็เอาลงไปแข่งขันในเกมกันได้เลยนะคะ หากใครสนใจตัวเกมนี้นะ สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ Fire Strike Online เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว Shooting FPS 5v5 ที่สามารถจบเกมได้อย่างรวดเร็วภายในเวลา 5-7 นาที ผู้เล่นนะคะสามารถที่จะอัปเกรดอาวุธและก็อุปกรณ์ จัดเรียงมือปืนใช้ระเบิดมือทางยุทธวิธี พยายามเอาชีวิตรอด เรียนรู้แผนที่เกมทั้งหมด และก็แผนที่เหล่านั้นนะคะ จะกลายเป็นอาวุธของเพื่อนๆเอง ในส่วนฟีเจอร์หลักของตัวเกมนี้นะคะ เป็นการเล่นเกมที่รวดเร็วและก็ง่ายได้ การควบคุมก็เรียบง่ายเพียงแค่ใช้ 2 นิ้วนะ อีกทั้งตัวเกมก็ยังมีการล็อกเป้าโดยอัตโนมัติ และก็ยิงอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือว่าใครถนัดที่จะเล็งเองหรือว่ายิงเองก็สามารถตั้งค่ากันได้เลยนะ และในส่วนของตัวโหมดเกมนั้นนะคะ ก็มีถึง 4 แบบให้เล่นกันนะ ก็จะมีการต่อสู้แบบทีม Free for All โหมดระเบิด การแข่งขันในทางอาวุธ ซึ่งทุกคนนะคะสามารถไปเลือกโหมด และก็เอาไปเล่นกับเพื่อนกันได้ หรือว่าใครที่อยากเล่นคนเดียวก็สามารถเล่นได้เช่นกันค่ะ ถ้าหากมองหาเกมแนวนี้เล่นอยู่นั้น สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ Combat Master เป็นเกมแนว FPS นะคะที่ขาดไปไม่ได้เลย ซึ่งภายในตัวเกมนั้นเพื่อนๆสามารถสร้างทีมร่วมกับผู้เล่นคนอื่น และภารกิจหลักของเราในเกมนี้ก็คือ การกำจัดคู่ต่อสู้ให้มากกว่าทีมคู่แข่ง จุดเด่นภายในตัวเกมนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับภาพกราฟิกที่สมจริง ที่ช่วยให้เราได้สัมผัสแต่ละเกมได้อย่างสมจริงยิ่งขึ้น ในส่วนของการควบคุมนั้นนะคะ ทางด้านซ้ายของหน้าจอก็จะมีจอยสติ๊กสำหรับการเคลื่อนที่ทิศทางเพื่อเลื่อนไปตามแต่ละพื้นที่ของแผนที่ ในขณะที่เราก็ต้องแตะปุ่มการกระทำที่ปรากฏทางด้านขวาของหน้าจอ เกม Combat Master นะคะ ก็จะมีคนที่เล่นเยอะมากๆนะ ถ้าใครสนใจสามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ Crisis Action Esports เกมนี้เป็นเกมแนว FPS แบบผู้เล่นหลายคน ที่เราจะได้พบกับโหมดเกมต่างๆ มากมายมากกว่าครึ่งโหล ซึ่งเรานะคะจะได้เผชิญหน้ากับผู้เล่นคนอื่นๆ และก็คู่ต่อสู้ที่ควบคุมโดย AI นั่นเองค่ะ ในส่วนของการควบคุมนั้นสามารถปรับแต่งได้อย่างเต็มที่จากเมนูตัวเลือก แล้วก็สามารถที่จะวางการเคลื่อนไหวเสมือนจริง ก็คือจอยสติ๊กนะคะ ไว้ที่ใดก็ได้ที่เราต้องการ ซึ่งโดยค่าเริ่มต้นจะอยู่ทางด้านซ้ายของหน้าจอ เช่นเดียวกับปุ่มอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการยิง กระโดด reload ขว้างระเบิด หรือว่าหยิบวัตถุจากพื้นดินนั่นเองค่ะ และในส่วนของบรรดาโหมดเกมนั้น ก็จะได้พบกับความหลากหลายมากมาย หนึ่งในนั้นก็สามารถบังคับหุ่นยนต์ยักษ์ได้ ในขณะที่โหมดเกมอื่นจะทำให้เราได้เพลิดเพลินไปกับกองทหารที่ยอดเยี่ยมนะคะ และในอีกโหมดหนึ่งเราก็ต้องฆ่าผู้เล่นที่ติดเชื้อไวรัส นอกจากนี้ก็ยังมีโหมด Deathmatch Team Classic อีกด้วยนะ นอกจากจะมีโหมดเกมที่หลากหลายแล้ว อาวุธต่างๆนะคะ ก็มีให้เลือกใช้มากมายอีกด้วยค่ะ ถ้าสนใจนั้นดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ Modern Strike Online เกมนี้เป็นเกมแนว FPS ที่จะให้เพื่อนๆได้สนุกกับเกมยิง dynamic ที่เจ๋งที่สุด พร้อมกับกราฟิกคุณภาพ โดยสามารถที่จะเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ และภายในตัวเกมนั้นก็มาพร้อมกับ 7 โหมดเกมแบบยิงมุมมองบุคคลที่ 1 ที่ให้เพื่อนๆได้เลือกตามใจชอบ มาพร้อมกับ 14 แผนที่ PVP ที่ไม่ซ้ำกัน โดยสภาพแวดล้อมที่แตกต่าง และก็สไตล์เฉพาะตัวของแต่ละแผนที่ยังไม่หมดนะคะ ยังมีตัวละครมากกว่า 20 ตัวให้ได้เลือกเล่นด้วยนะว่าจะเป็นหน่วยสวาทนักรบแดนเหนือ แพทย์สนาม สายลับ สไนเปอร์ หน่วยรบพิเศษ และก็อื่นๆมากมาย ไม่พอแค่นั้นก็ยังมีอาวุธมากมายให้เลือกใช้และก็อัปเกรดกันด้วยนะคะ แล้วก็มี skin หลากหลายรูปแบบที่จะทำให้อาวุธของเพื่อนๆโดดเด่นไม่ซ้ำใคร ถ้าชอบเกมนี้สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลย และเราก็มาอยู่กับตัวเกมสุดท้ายกันอีกเช่นเคย ตัวเกมนี้มีชื่อว่า Call of Guns เกมนี้เป็นเกมแนวยิงแบบผู้เล่นหลายคนมุมมองบุคคลที่หนึ่งที่น่าประทับใจมาก แล้วก็จะมีสไตล์คล้ายกับเกม Overwatch นะคะ ซึ่งเราสามารถแข่งขันได้ทั้งในโหมดยึดธงและก็โหมดแบบทีม Deathmatch นะคะ ในส่วนของระบบควบคุมภายในเกมก็ได้รับการปรับให้เข้ากับอุปกรณ์สัมผัสได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยทางด้านซ้ายนะคะ ก็สามารถขยับตัวละครของเรา และทางขวานะคะก็สามารถเล็งได้ การยิงนั้นก็เหมือนกับปกติในเกมประเภทเดียวกันจะเป็นการยิงโดยอัตโนมัติ หากต้องการใช้ระยะเล็งอาวุธ สิ่งที่เราต้องทำก็คือกดทางด้านขวาของหน้าจอ2ครั้งอย่างรวดเร็ว หรือว่าคลิกที่ปุ่มเล็ง นอกจากนี้ก็ยังสามารถเปลี่ยนอาวุธได้ โดยคลิกที่ปุ่มอาวุธ หรือว่าโหลดซ้ำได้ โดยคลิกที่ไอคอนกระสุนนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ในตัวเกมนั้นเราก็จะได้พบกับฮีโร่ที่แตกต่างกันถึง 5 คน โดยแต่ละคนก็จะมีคลังแสงอาวุธ และก็ทักษะเฉพาะตัวของตัวเอง แน่นอนนะคะเมื่อทำภารกิจสำเร็จแล้วก็จะได้รับรางวัลในรูปแบบของอาวุธใหม่ การอัปเกรดและก็ skin สำหรับตัวละครของเรานั่นเองค่ะ แต่ละตัวเกมนั้นนะคะ ก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถเลือกดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างกับเกมมือถือแนว FPS นะคะ ที่แอดมินได้เอามาแนะนำให้เล่นกัน ถึงจะเป็นเกมแนวประเภทเดียวกันนะคะ แต่แต่ละเกมนั้นก็จะมีเสน่ห์หรือว่าระบบที่แตกต่างกันออกไป ก็เพื่อนๆสามารถเลือกและก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะแอดมินนั้นนะคะ จะได้ทำคลิปออกมาให้รับชมเรื่อยๆเลยนั่นเอง ในคลิปวันนี้นั้นแอดมินก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ